สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษมีเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพทางการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำคลิปนี้ก็จะเป็นการนำเอาตรวจร่างกายทางคลินิกการใช้อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจร่างกายทางคลินิกหรือการตรวจทางห้องปฏิบัติการพื้นฐานการสืบค้นเพิ่มเติมการตรวจพิเศษการบันทึกการตรวจร่างกายอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมเชิญติดตามชมได้เลยครับ เมื่อเรามีการตรวจร่างกายคนไข้และการตรวจพิเศษแล้วก็จะต้องมีการบันทึกการตรวจร่างกายอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสม การบันทึกการตรวจร่างกายเนี่ยก็ต้องมีตั้งแต่ใกล้กันไปเลยคือหนึ่งเขายังมีชีวิตไหมบันทึกไวทัลไซน์สัญญาณชีพความดันโลหิต ชีพจรการหายใจ แล้วก็ความดันโลหิตแล้วก็ลักษณะทั่วไปก็อาจจะต้องบันทึกน้ำหนัก ส่วนสูง แล้วก็ค่าดัชนีมวลกายหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจ ลักษณะทั่วไป เรียก general appearance ว่าลักษณะทั่วไปที่เราเห็นของเขาเป็นยังไงเราก็บันทึกค่าลงไป ตรวจผิวหนังเป็นยังไงตรวจผมตรวจเล็บศีรษะหนังศีรษะตรวจตาตรวจหูตรวจจมูกตรวจปากตรวจคอ คอก็คือลำคอนะครับแล้วก็ตรวจคอด้านนอกนะครับ neck นะครับแล้วตรวจทรวงอกก็จะมี breast คือเต้านม ตรวจระบบไหลเวียนโลหิตทางหัวใจ ตรวจปอดแล้วก็ตรวจช่องท้องดูระบบทางเดินอาหารต่างๆนะฮะ ตรวจระบบหายใจตรวจปอด ตรวจระบบกระดูกและกล้ามเนื้อโครงร่าง แล้วก็ตรวจระบบประสาทระบบประสาทเนี่ยก็ถ้าตรวจละเอียดก็ตรวจตั้งแต่สมองใหญ่ cerebrum สมองเล็กหรือสมองหลัง cerebellum ตรวจเส้นประสาทสมองสิบสองคู่ตรวจระบบการสั่งการการออกแรงตรวจระบบรับความรู้สึกตรวจปฏิกิริยาสะท้อนกลับหรือปฏิกิริยา reflex แล้วก็ตรวจเยื่อหุ้มสมองซึ่งอันนี้ก็จะสามารถที่จะตรวจแล้วก็บันทึกความจริงที่เราเจอออกมาได้นะซึ่งการบันทึกการตรวจร่างกายเนี่ยก็อาจจะใช้แผนภูมิหรือแผนภาพในการบันทึกด้วยก็จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นสะดวกขึ้นประหยัดเวลาเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็พอตรวจเสร็จก็ให้ระบุว่าสิ่งผิดปกติที่ตรวจพบมันตรวจพบอะไร พบอะไรผิดปกติแล้วถ้าบอกได้อีกว่ามันมากหรือมันน้อย นะหรืออาจจะให้เป็นตัวเลขก็ได้ เช่น ซีด anemia ดีซ่าน ตัวเหลืองตาเหลือง jaundice บวม edema มีน้ำในช่องท้อง ascites หรือมีปวดเจ็บที่ไหนนะครับ ถ้าเป็นน้อยก็อาจจะเป็น mild เป็นปานกลางก็ moderate เป็นชัดเจนก็ marked ถ้าเป็นมากเลยก็เรียก severe ซึ่งอาจจะตีค่าเป็นตัวเลขเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกก็ได้ อาการบวมกดบุ๋มเนี่ย pitting edema เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับตาม สี่ระดับคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ระดับหนึ่งบวกก็กดบุ๋มที่ผิวหนังลึกสองมิลนะพอกดลงไปเอ๊ะมองไม่เห็นรอยบุ๋มเลยเนี่ยหรือมันจางหายไปเร็ว ระดับสองบวกเนี่ยกดบุ๋มลึกไปถึงสี่มิลนะสี่มิลลิเมตร ผลการสังเกตสักพักอารอยบุ๋มจะหายไปประมาณสักสิบห้าวินาทีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้าวินาทีนะครับระดับสามบวกก็กดบุ๋มลึกประมาณหกมิลลิเมตรรอยบุ๋มก็อยู่นานเป็นนาทีเลยนะเพราะมันลึกกดแล้วมันบุ๋มไปเยอะนะครับแล้วก็อันที่สี่บวกก็คือกดบุ๋มปุ๊บลงไปเนี่ยลึกเกินนะแปดมิลลิเมตรนะครับแล้วก็โอ้โหกว่ามันจะตึงเต่งขึ้นมาเต็มรอยบุ๋มหายไปเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณสักสองนาทีนี่ก็เป็นการตรวจร่างกายถ้าจะบอกว่าบวมกดบุ๋มสักหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกนะครับแล้วก็สิ่งผิดปกติที่เราเจอนั้นที่เราตรวจพบนั้นน่ะมันตรวจพบที่ส่วนไหนมันมีขอบเขตความกว้างความลึกความยาวแค่ไหนก็ต้องบอกให้ชัดเจนนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเช่นถ้าเจอก้อนที่คอนะก้อนขนาดเท่าไหร่ก้อนสองเซนนะเป็นก้อนที่ต่อมไทรอยด์ thyroid nodule ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสองเซนติเมตรก้อนเนี่ยผิวเรียบนะแต่เวลาจับก้อนเนี่ยมันแข็งๆนะมันไม่หยุ่นๆเหมือนยางลบนะค่อย hard แล้วพอเราจะขยับขยับมามันติดนะมัน fix นะครับนะแล้วก็เจ็บไหมไม่เจ็บเห็นไหมเขาเขียนไว้ชัดเจนหรือพบก้อนที่ใต้ที่ลำคอด้านบนนี้มันเป็นต่อมน้ำเหลืองที่คอก็เขียนไว้เลยว่าเจอ cervical lymph node เจอต่อมน้ำเหลืองที่คอขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตรหยุ่นหยุ่นนะนุ่มๆหยุ่นหยุ่นนะครับ firm นะครับแล้วก็จับเคลื่อนได้ไม่ fix นะครับ movable แล้วก็ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะครับหรือกรณีที่เราเคาะปอดคนไข้เคาะปอดคนไข้เราเคาะปรากฏว่าเคาะข้างขวาโปร่งหมดเลยเคาะข้างซ้ายโปร่งมาครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งทึบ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 ก็เขาเรียกว่า flat percussion note ก็คือเคาะทึบหรือ dullness นะครับแล้วก็ฟังตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ทึบ absent breath sound ฟังไม่ได้เสียงหายใจเลยนะครับนะแล้วเวลาให้คนไข้พูดแล้วลองฟังดูเนี่ยก็เสียงก็ได้ยินลดลงเขาเรียก vocal resonance มัน vocal resonance มันลดลงนะครับนะหรือตรวจที่ช่องท้องนะครับตรวจที่ช่องท้องเราคลำใต้ชายโครงขวาทำได้เป็นก้อนเนื้อยื่นออกมานะรู้เลยว่านี่เป็นตับนะเราบอกว่า liver สอง finger breadth ก็คือสองนิ้วมือ นะขนาดที่มัน เกินชายโครงออกมาเนี่ยมันขนาดสองนิ้วมือนะสอง finger breadth ขอบเรียบนะครับคมชัดนะขอบชัดนะ sharp edge ผิวนุ่มนะ smooth เรียบนะผิวเรียบไม่ใช่ผิวนุ่มผิวเรียบ smooth surface แล้วก็คลำแล้วมันก็หยุ่นหยุ่นเหมือนยางลบเขาเรียก firm consistency แล้วกดก็ไม่เจ็บ not tender เห็นไหมพอคลำม้ามข้างซ้ายคลำได้ม้ามก็ต้องเขียน spleen สอง finger breadth คลำได้มันห้อยลงมาเนี่ยขนาดสอง สองนิ้วมือ แล้วก็ตรงท้องด้านล่างเนี่ยคลำเจอเป็นก้อนโอ้โหคลำได้ก้อนเลยคลำไปได้ก้อน ขนาดสองคูณสามเซนติเมตรนะ ขอบเขตชัดเจน เป็นก้อนชัดเจน ผิวเรียบ smooth surface แต่ก้อนนั้นแข็งนะ hard consistency แต่ก้อนก็ขยับไป ขยับไปขยับมาได้ movable อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเขียนนะครับ หรือการตรวจปฏิกิริยาสะท้อนกลับการทำงานร่วมกันระหว่างระบบประสาทกับกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า reflex หรือเรียกว่า jerk นะครับที่เราเคาะใช้ค้อนเคาะ jerk นะครับนะก็เคาะออกมาปุ๊บก็เห็นว่า โอ้โหเขาตรวจละเอียดเลยคนนี้ ตรวจ reflex ที่เรียกว่า reflex ของเอ็นกล้ามเนื้อ deep tendon reflex เขาพบว่าที่ข้อมือสองบวกที่ข้อศอกสองบวกสองข้างเลยที่เข่าสองบวกสองบวกอันนี้ก็ปกตินะสองบวกนะแต่ที่ข้อเท้า เหลือหนึ่งบวกก็ลดลงเห็นไหมข้อเท้านี่น้อยปฏิกิริยาตอบสนองตรงนี้น้อยนี่ก็เขียนชัดเจนนะครับนะซึ่งระบบที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยของคนไข้เนี่ยเข้ามาได้เรื่องช่องท้องเข้ามาได้เรื่องทรวงอกถ้าเรามีเวลาน้อยระบบที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยนั้นต้องตรวจอย่างละเอียดและบันทึกการตรวจไว้ทั้งหมด แล้วการบันทึกนั้นน่ะ บันทึกที่ผิดปกติและบันทึกที่ปกติด้วยแต่ที่ปกติหรือ ให้ผลลบนั่นต้องบอกด้วยมันเป็นลักษณะยังไงเช่นฟังปอดฟังเสียงปอด เคลียร์ใสเสียงใสไม่ใช่ฟังเสียงปอดปกติอย่างนี้เราก็จะไม่พูดกันแบบนี้นะครับนะ แต่ถ้าตรวจแล้วไม่มีบางทีเราใช้คำว่า absent ก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วอันที่เราตรวจแล้วไม่พบความผิดปกติ แพทย์แผนปัจจุบันเขาจะใช้คำว่า อยู่ในเกณฑ์ปกติ อยู่ในเกณฑ์ปกติ within normal limit หรือ ดับเบิลยู เอ็น แอล เขาจะไม่ฟันธง normal นะฟันธง normal เนี่ยมันเสี่ยงเกินไปบางทีเรามันมัน variation หรือมันแปรผันไปจากคนปกติไม่มากก็เราก็คิดว่ามันอยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งที่เขาผิดปกติก็ได้เพราะฉะนั้นการเขียนว่าปกติแล้วมันมัดคอหมอนะเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนว่า within normal limit นะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราตรวจ เอ้ยทำไมอันนี้มันผิดเอาตายแล้วมีก้อนในท้องแต่คนไข้ไม่ได้ซักประวัติไม่ได้บอกเรื่องก้อนในท้องเรามาเลยคนไข้ไม่ได้บอกอะไรเนี่ยเราต้อง นะตรวจพบความผิดปกติในระบบที่คนไข้ไม่ได้ให้ประวัติเราต้องกลับไปซักประวัติใหม่ กลับไปซักประวัติเพิ่มเติมนะในระบบที่ผิดปกตินั้นอย่างละเอียดนะครับกลับไปซักในอย่างละเอียดนะเช่นเราตรวจเฮ้ย เคาะทึบตรงนี้มันมีลักษณะของมีของเหลวในช่องเยื่อหุ้มปอดเนี่ยมันถึงเคาะทุบนะแต่คนไข้บอกเราว่ามาด้วยเรื่องปวดท้องเราก็ไม่ได้ซักประวัติเราซักแต่ปวดท้องอย่างเดียวเราต้องหันกลับไปซักประวัติในเรื่องที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่งั้นเราก็จะพลาดในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยคนไข้ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ